สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ในหน่วยที่ 1 หน้าที่ของรากลำต้นใบและดอกของพืช นะ วันนี้ก็จะมาพูดกันถึงเรื่องหน้าที่ของใบ ในส่วนของพืชสร้างอาหารได้อย่างไรนะครับ ไปรับชมกันนะครับ เป็นกิจกรรมที่ 2 แล้วนะครับ กิจกรรมแรกก็พูดไปแล้วนะครับ ถึงเรื่องของใบนะครับ กิจกรรมที่ 2 พืชสร้างอาหารได้อย่างไรนะครับ จุดประสงค์ก็คือ ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลแล้วก็อธิบายกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะ พืชสร้างอาหารด้วยวิธีการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ วันนี้วัสดุอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรนะครับ วิธีทำก็ร่วมกันศึกษาใบความรู้เรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงพืชนะ ร่วมกันอภิปรายในกลุ่มเกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช แล้วเขียนผังแนวคิดเรื่องปัจจัยในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ทีนี้ร่วมกันอภิปรายก็ คงทำเป็นรายบุคคลแล้วกันนะครับ ไม่ได้เป็นร่วมกันอภิปรายเพราะว่าเรียนอยู่ที่บ้านนะครับ การสังเคราะห์ด้วยแสงหมายถึงอะไร การสังเคราะห์ด้วยแสง หมายถึงอะไรนะเราต้องรู้ความหมายรู้วิธีการสังเคราะห์ด้วยแสงก่อนนะ สำหรับใบความรู้ในวันนี้ก็จะเป็นใบความรู้ที่อยู่ใน ที่ครูแจกไปให้นะครับในหน้า 58 หน้า 59 นะครับ การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช การสังเคราะห์ด้วยแสงเป็นกระบวนการสร้างอาหารของพืชนะ อาหารที่พืชสร้างขึ้นคือน้ำตาลนะครับอาหารที่พืชสร้างขึ้นคือน้ำตาล พืชใช้น้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แสงและคลอโรฟิลล์ในใบพืชนะในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ฉะนั้นปัจจัยหลักๆเลยที่พืชจะต้องใช้ก็คือ นะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้มาจากไหน ได้มาจากลมหายใจออก ของคนของสัตว์นะ ของ โรงงานต่างๆการเผาหรือว่าควันต่างๆนะครับนั่นก็คือ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นของเสียของร่างกายเรานะแต่ว่าพืชเนี่ยเอาไปใช้ในการสังเคราะห์แสงสิ่งที่ต้องใช้อีกนะคือคลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์ชั่วโมงที่แล้วครูก็ได้บอกไปแล้วนะครับก็คือสารสีเขียวในพืชนะ สารสีเขียวในพืชนะครับ ส่วนแน่นอนเลยกระบวนการสังเคราะห์แสงจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือแสงนะแสงในธรรมชาติก็คือแสงจากดวงอาทิตย์ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์เราก็สามารถ เปิดไฟนะครับใช้หลอดไฟหลอดนีออนนี่ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะได้ความเข้มของแสงไม่ครบทุกย่านความถี่ นะมันไม่ดีเหมือนกับแสงในธรรมชาติ ก็คือแสงจากดวงอาทิตย์นะครับฉะนั้นในการกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะมี หลักๆเลยมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แสง คลอโรฟิลล์แล้วก็มีน้ำด้วยนะ มีน้ำก็พืชก็จะ ได้น้ำจากการที่รากดูดน้ำขึ้นไป อาหารที่พืชได้ก็คือ น้ำตาลนะครับจะสะสมในรูปต่างๆนะ สไลด์ถัดไปนะครับผลจากการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะนอกจากจะได้น้ำแล้วนะยังได้แก๊สออกซิเจนนะได้แก๊สออกซิเจนออกมาด้วย ก็คือเราแลกเปลี่ยนก๊าซกันนะครับเราหายใจออกเนี่ยเอาคาร์บอนไปให้ต้นไม้ใช้ในการสังเคราะห์แสง ต้นไม้ก็ มอบแก๊สออกซิเจนมาให้เรานะสลับกันนะครับอันนี้ก็คือกระบวนการในตอนกลางวันนะแต่ถ้าเป็นกลางคืนจะ ต้นไม้ก็ต้องการออกซิเจนเหมือนกันนะฉะนั้น เราไม่ควรปลูกต้นไม้ นะไว้ในห้องนอนเพราะว่ากลางคืนมันจะแย่งก๊าซออกซิเจนกับเรานะ ครับนี่ก็คือสิ่งที่ต้นไม้ให้ออกมานะฮะในกระบวนการสังเคราะห์แสงฉะนั้นการสังเคราะห์แสงมันเกิดขึ้นตอนที่มีแสงนะครับ ถ้าไม่มีแสงก็ไม่เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสง ครั้งที่แล้วที่มีการ เอาใบของพืชไปต้มก็คือให้มันหยุดกระบวนการนะหยุดกระบวนการที่คลอโรฟิลล์ไปจับตัวนะหยุดกระบวนการสังเคราะห์นะครับ สไลด์ถัดไปนะครับ คลอโรฟิลล์หรือสารสีเขียวจะพบอยู่บริเวณที่เป็นสีเขียวของพืชนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นใบนะครับต้นพืช พืชบางอย่างก็มีลำต้นที่เป็นสีเขียว พืชบางอย่างมีรากที่เป็นสีเขียวฉะนั้นส่วนที่เป็นสีเขียวของพืชนะครับก็จะมีคลอโรฟิลล์อยู่ นะไม่เฉพาะจะต้องอยู่ที่ใบอย่างเดียวนะ อย่างไรก็ตามนะครับนอกจากใบแล้วนะบอกว่า อย่างเช่นที่ครูบอกนะนอกจากใบแล้วก็จะมีตามรากตามต้นด้วยนะที่เป็นสีเขียว ก็จะมีคลอโรฟิลล์อยู่ด้วยฉะนั้นบริเวณไหนที่มีคลอโรฟิลล์มีสีเขียวก็คือเป็นบริเวณที่ สังเคราะห์แสงได้นะสร้างอาหารได้ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะฮะจะใช้คลอโรฟิลล์หลักๆเลยในการดูดพลังงานจากแสงอาทิตย์คลอโรฟิลล์เนี่ยมันจะจับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็รับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าทางปากใบนะใบเนี่ยมันจะมีปากใบ ปากใบก็มีหน้าที่ในการ ปล่อยก๊าซนะปล่อยก๊าซรับก๊าซแล้วก็ คายน้ำด้วยนะ นี่มันจะรับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทางปากใบนะ ใช้ขนรากดูดน้ำนะจากดินนะลำเลียงส่งมา ตามท่อลำเลียงนะจากรากไปสู่ลำต้นนะ จากเรื่องที่เคยเรียนมาแล้วนะ เรื่องของหน้าที่ของ รากและลำต้นนะก็คือรากจะมีหน้าที่ในการดูดลำเลียงน้ำดูดสารอาหาร ไปตามท่อลำเลียงนะ อาหารที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชก็คือน้ำตาลนะครับน้ำตาล แล้วก็พืชก็จะเปลี่ยนน้ำตาลให้ไปอยู่ในรูปของแป้งนะไปสะสมในรูปของแป้ง เก็บสะสมไว้ตามรากนะลำต้นใบหรือลำเลียงไปยังส่วนอื่นๆของพืชนะที่สร้างอาหารไม่ได้ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะอย่างเช่นในรูปก็จะเป็นรูปของแครอทนะพืชก็จะ สะสมอาหารแล้วก็ไปไว้ในหัวของแครอทนะมันนะครับมันฝรั่ง มันเทศมันสำปะหลังบ้านเราก็ เป็นส่วนของที่สะสมอาหารของพืชนะครับ สะสมให้อยู่ในรูปของแป้งนักเรียนจำได้ไหมครับว่าวัน ในคลิปที่แล้วนะเราทดสอบแป้งด้วยสารละลายอะไรนะจำได้ไหมครับ น่าจะจำได้นะก็คือสารละลายไอโอดีนนั่นเองทดสอบแป้ง นะมันเปลี่ยน จาก สีน้ำตาลนะเพราะสารละลายไอโอดีนเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลใสนะครับเปลี่ยนจากสีน้ำตาล กลายไปเป็นสีม่วงดำนะครับใน คลิปที่แล้ว แสดงว่า สารละลายไอโอดีนเนี่ยไปเปลี่ยนแป้งนะครับนะ ก็คือไปทำปฏิกิริยากับแป้งนะเปลี่ยนสารละลายไอโอดีนเปลี่ยนตัวมันเองอ่ะเป็นสีม่วงดำนะสีม่วงดำบริเวณไหนที่มีแป้งอยู่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงดำ สารละลายไอโอดีนฉะนั้นพืชก็สะสมใน สร้างสารอาหารในรูปของน้ำตาลและก็สะสมอยู่ในรูปของแป้ง พืชแต่ละชนิดก็จะสะสมแป้งไม่เท่ากันนะ อย่างเช่นถ้าเป็นหัวมันนี่ก็สะสมอยู่ในหัวเผือกเนี่ยสะสมอยู่ในหัวเยอะนะ ตามลำต้นตามใบก็จะมีน้อย นะแต่ก็มีนะ ไปสไลด์ถัดไปนะ ทีนี้ในใบงานนะครับในเรื่องนี้จะเป็นใบงานใบที่2นะครับการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชจะอยู่ในหน้าที่60นะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนผังแนวคิด เรื่องปัจจัยในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะว่ามีปัจจัยอะไรบ้าง จากที่ ศึกษาใบงานมีปัจจัยอะไรบ้าง ปัจจัยในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช สิ่งที่พืชต้องใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง ของพืชเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่งมีคลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์นี่ก็จะไปรับพลังงานนะจับพลังงานแสงอาทิตย์ นะมาใช้ในการสังเคราะห์แสงของพืชมีอะไรยังจำได้ไหมครับจาก ใบงานเมื่อกี้ มีน้ำ น้ำก็จะถูกลำเลียงขึ้นจากรากนะจากรากไปตามท่อลำเลียงไปสู่ลำต้นไปสู่ส่วนต่างๆของพืชไปสู่ใบนะครับ มีอะไรอีกนะต้องใช้อะไรอีกพืชต้องใช้ แสงแน่นอนการสังเคราะห์แสงถ้าไม่มีแสงก็สังเคราะห์แสงไม่ได้นะ กลางคืนพืชก็จะไม่มีการสังเคราะห์แสงนะ ที่อีกอย่างหนึ่งก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับพืชจะใช้4ปัจจัยนี้นะครับในการสังเคราะห์แสง เมื่อสังเคราะห์แสงแล้วนะพืชจะได้อะไรออกมานะ ผลที่ได้ก็คือ อยู่ในรูปของแก๊สออกซิเจนนะแต่คายแก๊สออกซิเจนมาให้เราในตอนกลางวัน นั้น ถ้าเราตัดต้นไม้เยอะๆนะพืชก็จะไม่คายออกซิเจนมาให้เรา ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในโลกมันก็จะล้นนะ มันก็เป็นภาวะโลกร้อนนะครับ ฉะนั้นต้นไม้เนี่ยพืชเนี่ยจะเป็นตัวกรองอากาศอย่างดีเลยนะก็คือเปลี่ยน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นออกซิเจนนะ ก๊าซคาร์บอนเนี่ยจะเป็นก๊าซที่ทำให้โลกร้อนด้วยนะครับ ผลที่ได้จากการสังเคราะห์แสงได้อะไรอีก นะได้น้ำตาลนะครับน้ำตาลก็จะ สะสมอยู่ในรูปของแป้งนะ แล้วก็ได้น้ำด้วยจากการ สังเคราะห์แสงก็จะมีการคายน้ำออกมาด้วยทดสอบง่ายๆนักเรียนก็เอาถุงนะครับไปหุ้มตรงใบ นะหุ้มตรงใบแล้ว ปล่อยให้มันโดนแสงไปสักพักหนึ่งนักเรียนไปสังเกตในถุงพลาสติก ก็จะมีไอน้ำอยู่ ในถุง เกาะอยู่ในถุง ก็นั่นแหละก็คือ น้ำที่ได้จากการสังเคราะห์แสงแล้วก็คายออกมาจากปากใบนะครับ ฉะนั้นเรามาตอบคำถามได้แล้วยังว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงหมายถึงอะไร น่าจะตอบกันได้แล้วนะครับการสังเคราะห์ด้วยแสงก็หมายถึง การสร้างอาหารของพืชนั่นเองนะครับการสร้างอาหารของพืชพืชเป็นผู้ผลิตนะ พืชสร้างอาหารได้เองนะเราเนี่ยต้องไปกินพืชนะสัตว์ก็ต้องไปกินพืช พืชก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตนะที่อยู่ในระบบนิเวศ ที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้ผลิตแล้วก็เป็น จุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิตเลยก็คือเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตนะ อาหารก็ถ่ายทอดไปอยู่สู่ผู้กินนะเป็นการถ่ายทอดพลังงานนะครับฉะนั้นการสังเคราะห์ด้วยแสงก็หมายถึงการสร้างอาหารของพืชนั่นเอง นะ การสร้างอาหารของพืชต้องใช้อะไรบ้างนี่ทบทวนนะครับทบทวนจากใบงานเมื่อกี้ การสร้างอาหารของพืชต้องใช้อะไรบ้าง มีอยู่4อย่างนะ ก็คือน้ำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แสงและคลอโรฟิลล์ นะนักเรียนจำไม่ขึ้นใจเลย การสังเคราะห์แสงต้องใช้4อย่าง ข้อต่อไปสิ่งที่ได้จากการกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ได้ออกมา3อย่างจำได้ไหมครับว่าอะไรบ้าง ทบทวนนะครับ ก็ได้น้ำตาล น้ำและแก๊สออกซิเจนออกมา น้ำตาลนี่ก็จะถูกสะสมอยู่ในรูปของแป้งนะ รูปของแป้ง แต่ว่าพืชบางอย่างก็อยู่ในรูปของน้ำตาลนั่นแหละนะอย่างเช่นอ้อยวันนี้ก็ยังอยู่ในรูปของน้ำตาลนะครับ อยู่ในรูปของแป้งก็อย่างเช่น หัวเผือกหัวมัน แครอท แล้วก็ในใบเองก็จะมีแป้งอยู่นะครับ สะสมอยู่ นะกระบวนการสังเคราะห์แสงก็ได้นะครับน้ำตาลน้ำและแก๊สออกซิเจนนะ ส่วนอื่นของพืชที่มีสีเขียวย้ำเลยนะส่วนของอื่นๆของพืชที่มีสีเขียว สามารถสังเคราะห์แสงได้หรือไม่ นักเรียนคิดว่าสังเคราะห์แสงได้หรือไม่นะครับเพราะเหตุใด สีเขียวของพืชก็คือสาร ที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์มีหน้าที่ในการรับพลังงานแสงอาทิตย์นะมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงฉะนั้นพืชที่บริเวณที่มีสีเขียวก็ย่อมจะมีคลอโรฟิลล์ นั้นก็ย่อมจะสามารถสังเคราะห์แสงได้นะได้เพราะบริเวณนั้นมีคลอโรฟิลล์นั่นเอง ข้อต่อไป ส่วนอื่นๆนะส่วนอื่นๆของพืชที่ไม่มีสีเขียวสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้หรือไม่เพราะเหตุใด ส่วนของพืชที่ไม่มีสีเขียวบอกแล้วว่า พืชใช้คลอโรฟิลล์ในการสังเคราะห์แสงฉะนั้นส่วนที่ไม่มีสีเขียวก็แสดงว่าไม่มีคลอโรฟิลล์ ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงเป็น คำตอบที่ว่าไม่ได้นะครับเพราะบริเวณนั้นไม่มีคลอโรฟิลล์นั่นเองนะจำให้ดี แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และน้ำที่ใช้ ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมาได้อย่างไรแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้มาอย่างไรเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วนะครับ น้ำได้มาอย่างไรนะคำตอบ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะเข้ามาทางปากใบของพืชนะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือเป็นแก๊สที่ ได้หลังจากการเผาผลาญก็คือหายใจออกนั่นเองของพืช ไม่ใช่ของพืชนะของสัตว์นะของสัตว์ของพืชก็ตอนกลางคืนนะครับ ของสัตว์ของคนเนี่ย ได้มาจากการที่หายใจออกก็เป็นของเสียนะแต่เป็นของดีของพืชนะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเข้ามาทางปากใบของพืชส่วนน้ำเนี่ยมาจากทางรากนะดูดซึม มาจากดินและลำเลียง ไปตามท่อลำเลียงนะ ไปยังลำต้นและใบนะครับ อาหารที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชคืออะไร และเก็บสะสมไว้อย่างไรจำได้ไหมครับ อาหารสะสมอยู่ในรูปของ น้ำตาลนะอาหารสะสมอยู่ในรูปของน้ำตาลนะครับ เปลี่ยนไปเป็นแป้งนะสะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของพืชเช่นอยู่ตามรากอยู่ตามลำต้นอยู่ตามใบนะ ทีนี้มาตอบคำถาม หลังจากทำกิจกรรมบ้างนะมีอยู่4ข้อนะครับ คำถามหลังจากทำกิจกรรมข้อที่1สารสีเขียวที่อยู่ในพืชเรียกว่าอะไร และมีความสำคัญอย่างไรในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง สารสีเขียวที่อยู่ในพืชเรียกว่าอะไร มีความสำคัญอย่างไรในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง อันนี้นักเรียนจะต้องเขียนไปในใบงานนะครับตอบคำถาม ใครที่ตอบไปแล้วแต่ว่า ตอบผิดนะก็แก้ไขด้วยนะอย่าส่งมาแบบ ผิดๆนะ คำตอบข้อนี้ก็คือ สารสีเขียวเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะเรียกว่าคลอโรฟิลล์ มีความสำคัญก็คือจะดูดพลังงานจากแสงอาทิตย์นะนำไปใช้ในการสร้างอาหาร ซึ่งวัตถุดิบหลักหาวัตถุดิบก็คือน้ำตาลและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะ ก็ ใบเนี่ยใบหรือบริเวณที่มีสีเขียวนะครับใบหรือบริเวณที่มีสีเขียว ก็เปรียบเสมือนห้องครัวนะเปรียบเสมือนห้องครัวใบบริเวณที่มีสีเขียวเปรียบเสมือนห้องครัวนะครับ ไอ้พวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์น้ำก็เปรียบเสมือน หาวัตถุดิบหรือว่าพืชผักต่างๆที่เราเอามาทำอาหารนั่นเอง นะ ส่วนคลอโรฟิลล์ ก็เปรียบเสมือนพลังงานที่เอามาทำอาหารให้มันสุกนั่นเองนะเปรียบเสมือนในห้องครัวเป็นการปรุงอาหารของเรานะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ไปดูสไลด์ คำถามข้อที่2นะครับคำถามข้อที่2คำถามข้อที่2ถามว่า น้ำที่พืชใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมาจากที่ใด น้ำมาจากที่ใดนะ น้ำ ก็มาจากการที่รากนะดูดน้ำจากดินนะลำเลียงไปตามท่อลำเลียงนะจากรากผ่านไปยังลำต้นส่งไปยังใบนะน้ำ ได้มาจากรากดูดไปนะครับส่งไปตาม ลำต้นและใบ ไปยังไงไปตามท่อลำเลียงนั่นเองนะ ที่ให้ดูการทดลอง ในเรื่องของหน้าที่ของรากและลำต้นไปแล้วนะ ย้อนกลับไปดูได้นะครับใน YouTube ในลิงก์ครูทำไว้นะครับ ข้อที่ 3 อาหารที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงคืออะไร และพืชเก็บสะสมไว้ใช้ประโยชน์อย่างไร อาหาร ที่พืชได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงคืออะไร และพืชเก็บสะสมไว้ใช้ประโยชน์อย่างไรนะเขาถาม2คำถามนะนักเรียนก็ตอบ2คำถามนะอย่าตอบมาเพียงคำถามเดียว คำตอบก็คืออาหารที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงคือน้ำตาล นะ พืชนำไปใช้ประโยชน์นะแบ่งเป็น2ข้อก็คือ 1. เปลี่ยนเป็นแป้งเก็บสะสมไว้ตามรากลำต้นใบนะ พืชนำไปใช้ประโยชน์ก็คือเปลี่ยนเป็นแป้ง เก็บสะสมไว้ตามรากลำต้นใบ 2. ลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชที่สร้างอาหารเองไม่ได้ พืชไม่ได้สร้างอาหารเองได้ทุกส่วนนะครับ สร้างอาหารเองได้เฉพาะส่วนที่มีสีเขียว ฉะนั้นส่วนที่สร้างอาหารเองไม่ได้ก็จะถูกลำเลียง ไปนะครับ อย่างเช่นต้นนะบริเวณต้นที่ไม่มีสีเขียวเมื่อพืชสังเคราะห์แสงแล้วได้ น้ำตาลนะก็จะถูกลำเลียง นะไปยังส่วนที่มันไม่เป็นสีเขียวนั่นเองนะ ข้อที่ 4 จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่าอย่างไรนักเรียนพอจะสรุปได้ไหมครับว่า มันสรุปได้ว่าอย่างไร สรุปง่ายๆนะ พืชสามารถสร้างอาหารได้โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ พืชสามารถสร้างอาหารได้โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะ ส่วนใหญ่ เกิดขึ้นที่ใบของพืชทำไมพูดว่าส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ใบพืชก็จะเป็นสีเขียวส่วนใหญ่แต่ว่าไม่ได้บอกว่าส่วนอื่นสังเคราะห์แสงไม่ได้นะบริเวณที่มีสีเขียวของพืชก็สังเคราะห์แสงได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นรากนะถ้ามีสีเขียวก็สังเคราะห์แสงได้นะ พืชจะใช้น้ำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แสงและคลอโรฟิลล์นะที่บอกไปแล้วว่า สิ่งที่ใช้มีอยู่4อย่างนะครับก็คือน้ำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แสงและคลอโรฟิลล์นะ มีอยู่4อย่าง ในการสังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็ผลที่ได้จากการสังเคราะห์แสงก็จะได้ออกมา3อย่างนะครับก็คือน้ำตาลน้ำตาลก็อาจจะถูกสะสมในรูปของแป้ง ได้น้ำ และแก๊สออกซิเจนนะ ย้ำเลยว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงเกิดขึ้นตอนมีแสงนะครับถ้าไม่มีแสงก็ไม่เกิดฉะนั้นแก๊สออกซิเจนก็จะเกิดตอนการสังเคราะห์แสง ถ้ากลางคืนไม่มีการสังเคราะห์แสงนะห้องมืดๆนะครับ ก็จะสลับกันก็คือ จะคายคาร์บอนไดออกไซด์มาแทนนะ โดยที่พืชจะเปลี่ยนน้ำตาลนะเป็นแป้งนะสะสมไว้ตามส่วนต่างๆอย่างเช่นตามรากตามลำต้นใบนะ แล้วก็ลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชที่สร้างอาหารเองไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นสรุปแบบง่ายๆสั้นๆแต่ครอบคลุมนะ มาดูใบงานต่อไปนะครับใบงานที่3นะครับ เรื่องหน้าที่ของใบนะ ใบงานที่3เนี่ยก็ในใบงานที่3ก็จะมี ให้นักเรียนเนี่ย นำข้อความนะที่อยู่ในกรอบ ในกรอบสีฟ้าๆนะครับนำข้อความจะมีอยู่4ข้อความนะครับก็คือ พลังงานแสงนะแก๊สออกซิเจนนะแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์และน้ำนะใบงานนี้ก็จะอยู่ในหน้า63นะครับเอาไปเติมในรูปนะในรูปนักเรียนต้องดูให้ดีนะเอาไปเติมในรูป ในรูปนะครับก็จะมี ดวงอาทิตย์เห็นไหมครับดวงอาทิตย์ แล้วก็โยงลากลูกศรลงมาที่ใบแสดงว่า อันนี้คืออะไรครับต้องเติมอะไร ดวงอาทิตย์ก็คือมีแสงนั่นเองนะครับก็คือพลังงานแสง พืชจะต้องใช้อะไรอีกนะจะสังเกตว่าลูกศรมันจะชี้เข้าไปที่ใบ ก็แสดงว่าพืชมันจะต้องใช้อันนี้แหละ เข้าไปในกระบวนการ สังเคราะห์ด้วยแสงนะ บอกแล้วว่ามี4อย่างนะไปแสงไปแล้ว1อย่าง สิ่งที่ต้องใช้อีกก็คือ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเห็นไหมครับเข้านะเข้าไปหาต้นพืชนะ ช่องถัดไปให้ดูด้านล่างนะครับด้านล่าง ลูกศรชี้ไปที่รากชี้ไปที่รากแสดงว่า ส่วนนี้ต้องเติม อะไรครับ ต้องเติมน้ำนะเพราะว่า น้ำเนี่ยถูกลำเลียงเข้าทางรากนะครับนะส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยถูกลำเลียงเข้าทางปากใบนะครับ ทีนี้มาดูเหลือช่องเดียวแล้วให้เติม มันเป็นลูกศรชี้ออกจากใบพืชนะแสดงว่า มันคือสิ่งที่ได้จากการสังเคราะห์แสงเมื่อกี้ชี้เข้าก็คือสิ่งที่ต้องใช้ในการสังเคราะห์แสง แต่ถ้าเป็นลูกศรชี้ออกก็คือสิ่งที่ ได้จากการสังเคราะห์แสงในรูปเนี่ยเขาให้มา2อย่างแล้วก็คือน้ำตาลก็จะสะสมนะอยู่ในพืชนะ อย่างเช่นรากอยู่ตามรากอยู่ตามลำต้นอยู่ตามใบ แล้วก็ถูกลำเลียงไปยังส่วนที่ไม่มีสีเขียวนะ ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำนะทำไมน้ำตาลไม่มีลูกศรชี้ออกมานะเพราะว่ามันยังอยู่ในตัวในต้นพืชนะครับ ไม่ได้ออกมาส่วนน้ำเนี่ยออกมานะครับออกมาทางปากใบ นั้นปากใบเนี่ยรับก๊าซคาร์บอนนะรับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะ แล้วก็คายน้ำออกมาด้วย ทีนี้เหลืออีกหนึ่งช่องนะครับแน่นอนว่าต้องเติม แก๊สออกซิเจนนะแก๊สออกซิเจน ฉะนั้น ใบของพืชก็จะรับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปแล้วก็คายน้ำ คายแก๊สออกซิเจนออกมานั่นเองนะครับนี่ก็เติม ในใบงานได้เลย ทบทวนความรู้นะจากที่เรียนไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับหน้าที่ของรากลำต้นใบเนี่ยเราเรียนไปแล้วนะรากลำต้นและใบ มีอะไรบ้าง รากและลำต้นทำหน้าที่อะไรนะตอบง่ายๆเลยรากทำหน้าที่ดูดน้ำและลำเลียงไปยังลำต้นนะลำต้นทำหน้าที่ลำเลียง น้ำไปยังส่วนต่างๆรวมทั้งเก็บสะสมอาหาร ใบพืชทำหน้าที่อะไรอันนี้เป็นการทบทวนนะครับนักเรียน ใบพืชทำหน้าที่สร้างอาหารนั่นเองโดยการสังเคราะห์แสง อาหารที่พืชสร้างขึ้นนะจากการสังเคราะห์ด้วยแสงคืออะไรและเก็บสะสมไว้อย่างไรนะ อาหารที่พืชสร้างขึ้นก็คือน้ำตาลนะครับแล้วก็สะสมอยู่ในรูปของแป้งนะ นักเรียนสามารถทดสอบ อันนี้ต้องย้อนกลับไปในการทดลองที่แล้วนะทดสอบอาหารที่พืชสะสมไว้ได้อย่างไรเมื่อกี้พืชสะสมอะไร นะพืชสะสม น้ำตาลอยู่ในรูปของแป้งนะครับครั้งที่แล้วเราทดสอบแป้งด้วยสารละลายไอโอดีนนะ บริเวณที่มีแป้งนะสีของสารละลายไอโอดีนจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล จากสีน้ำตาลเป็นสีม่วงดำนะสารละลายไอโอดีนเป็นสารละลายที่มีสีน้ำตาลใสนะครับแต่ถ้าพอไปโดน พืชบริเวณที่สะสมแป้งไว้นะ จะเปลี่ยนจากสีน้ำตาลใสเป็นสีม่วงดำแสดงว่าบริเวณนั้นมีแป้งนะ สรุปได้นะเรียนไป3ส่วนละ เรียนไป3ส่วนแล้วคือรากลำต้นและใบนะครับ รากเป็นส่วนหนึ่งของพืชทำหน้าที่ดูดน้ำ ลำเลียงไปยังลำต้นนะ ลำเลียงและส่งต่อนะครับลำต้นก็ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำต่อไปอีก นะไปยังส่วนต่างๆของพืชนะ นอกจากนี้รากและลำต้นบางชนิด ยังทำหน้าที่ในการสะสมอาหารด้วยนะอย่างเช่นมันอย่างเงี้ย มันแครอทครับนั่นก็รากก็ทำหน้าที่ในการสะสมอาหารด้วยอ้าว ทีนี้หน้าที่ของใบล่ะใบทำหน้าที่สร้างอาหาร อาหารที่พืชสร้างขึ้นคือน้ำตาลนะครับคือน้ำตาล ทีนี้ข้อมูลต่างๆนะครับครูก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นะ คุณครูสุดารัตน์ศรีแก้วคุณครูธัญลักษณ์ติริแข็งนะครับคุณครูต้นทางจากโรงเรียนวังไกลกังวลแล้วก็นักเรียนสามารถเข้าไป ดู การทดลองต่างๆนะครับได้จากเว็บไซต์นะครับ dltv.ac.th นะครับ นักเรียนสามารถเข้าไปดูได้นะ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ หน้าที่ ของใบนะครับในส่วนของพืชสร้างอาหารได้อย่างไรนะครับ พืชสร้างอาหารได้อย่างไร สำหรับในคลิปต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนกันถึงในเรื่องของหน้าที่ของดอกบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะสุดท้ายครูก็ยังเน้นย้ำเรื่องเดิมนะครับก็คือให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะครับห่างไกลจากโควิดนะ ไปไหนอย่าลืมใส่แมสเหมือนเดิมนะใส่แมสนะครับแล้วก็ เว้นระยะห่าง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆถ้าไม่มีแอลกอฮอล์ก็ล้างด้วยน้ำสบู่นะครับล้างบ่อยๆนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัย นะครับแล้วก็พบกันใหม่ นะครับในคลิปหน้าวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ